เจ้าลิงจอมซนกับก้นสีฟ้าอันสดใส กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เมื่อโลกได้ถือกำเนิดขึ้นมาใหม่ๆ เจ้าลิงจ๋อตัวหนึ่ง นั่งมองดูเหล่านกขณะที่โบยบิน มันดูราวกับสายรุ้งแห่งขนนกที่ส่องประกายอยู่บนท้องฟ้า ทำไมพวกมันจึงได้สวยงามขนาดนี้ ช่างไม่ยุติธรรมเอาซะเลย เจ้าลิงคิด รอบๆตัวของมันมีสิ่งมีชีวิตอยู่หลากหลายชนิดบ้างก็ตัวอ้วน บ้างก็ตัวผอม บ้างก็ตัวสูง บ้างก็ตัวเตี้ย แต่ก็ไม่มีชนิดไหนเลยที่มีสีม่วง สีเหลือง หรือสีฟ้า พวกมันช่างดูจืดชืดเหมือนสีอึช้างไม่มีพิษเลย เจ้าลิงเดินลงไปที่ลำธารพร้อมกับถอนหายใจเฮือกใหญ่ ทันใดนั้นเจ้านกกระแตมสีฟ้าสดใสตัวหนึ่งก็บินโฉบผ่านหน้าไป มันตามนกกระแตมตัวนั้นไปจนถึงช่องว่างระหว่างกอต้นกกต้นหนึ่ง แล้วก็พบว่ามีกล่องสีกับพู่กันสองด้านวางอยู่ตรงนั้นด้วย เจ้าลิงรีบหยิบกล่องสีขึ้นมาอย่างรวดเร็ว แล้วลองระบายสีบนดอกไม้ ขณะนั้นมันก็เกิดความคิดบางอย่างขึ้น ต้องมีใครสักคนระบายสีให้กับเจ้านกกระตือนสีฟ้าตัวนี้แน่ๆ ถ้าอย่างนั้นข้าก็จะระบายสีให้กับสัตว์ทุกตัวเหมือนกัน พวกสัตว์มักจะพากันหาที่หลบแสงแดด แล้วก็งีบหลับไปช่วงบ่ายๆเสมอ ดังนั้นเมื่อเจ้าลิงแน่ใจว่าสัตว์ทุกตัวหลับสนิทกันหมดแล้ว มันจึงค่อยๆย่องเข้าไปพร้อมกับถือกล่องสีและพู่กันติดตัวไปด้วย เจ้าลิงระบายสีให้กับพวกกบและงูอีกสองตัว พลางคิดในใจว่ามันช่างแตกต่างไปจากเดิมมากจริงๆนะ เจ้าจ๋อจอมซนเริ่มรู้สึกมั่นใจมากขึ้น จากนั้นมันก็ตรงไประบายสีเหลืองสดใสให้เสือดาว จู่ๆเสือดาวที่นอนหลับอยู่ก็ละเมอคำรามออกมา เจ้าลิงรีบกระโดดขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ ทำให้สีดำหกกระเด็นจากกล่องสี หยดลงบนตัวของเสือดาวเป็นจุดสีดำเล็กๆเต็มไปหมด สุดยอดจริงๆเลย เจ้าลิงพูดพลางหัวเราะชอบใจ คราวนี้มันระบายรูปสี่เหลี่ยม สีน้ำตาลลงบนตัวสีเหลืองของเจ้ายีราฟ ระบายลายริ้วสีดำลงบนตัวของม้าลาย ระบายสีขาวลงบนตัวสกังค์ แล้วก็ระบายทั้งสีดำและสีขาวให้กับเจ้าตัวลีเมอร์ที่หลับอยู่บนที่นอนของมัน ฮิฮิ เจ้าลิงหัวเราะชอบใจ สนุกจริงๆเลย แล้วมันก็สังเกตเห็นเจ้าหมีตัวหนึ่งที่พลอยหลับไปอย่างรวดเร็วท่ามกลางแสงแดด เจ้าลิงหยิบพู่กันออกมาแล้วก็ น่าตื่นเต้นจริงๆ มันระบายวงกลมสีขาวรอบๆดวงตาของเจ้าหมี เจ้าหมีสะดุ้งตื่นขึ้น แล้วก็ร้องโวยวายว่า นี่เจ้าทำอะไรเนี่ย แล้วบรรดาสัตว์ที่เหลือก็ตื่นขึ้นมาเหมือนกัน เจ้าลิงกลัวมากจนแทบจะเป็นลม เมื่อถูกล้อมไปด้วยบรรดาสัตว์ที่มันได้ระบายสีให้ สัตว์ต่างๆทั้งหลายเริ่มเอะอะโวยวายกันยกใหญ่ จนเจ้าหมีร้องตะโกนขึ้นว่า ชู่ เงียบเงียบกันก่อน จากนั้นมันก็หยิบกล่องสีกับพู่กันขึ้นมา แล้วระบายสีลงบนหน้าของเจ้าลิงด้วยสีแดง สีขาว และสีฟ้า และถ้าจะให้ดีก็ควรจะระบายสีที่ก้นของเจ้าลิงจ๋อด้วยสี จนถึงทุกวันนี้ไม่ว่าเจ้าลิงจะไปที่ไหนไหน บรรดาสัตว์ทั้งหลายก็พากันหัวเราะชอบใจ บ้างก็หัวเราะจนน้ำตาไหล ส่วนก้นของเจ้าลิงก็ยังเป็นสีฟ้าเหมือนกับสีของท้องฟ้าอันสดใสในฤดูร้อน มันดูเหมือนตัวตลกเลยใช่ไหม เมื่อถึงตอนนี้เด็กๆคงรู้แล้วสิว่าเป็นเพราะอะไร